พี่น้องพามาเบิงบุญพระเวทครับ บุญพระเวทเทศมหาชาติครับพี่น้องหนองคาย โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ขบวนฟ้อน มีแต่ผู้งามๆครับพี่น้องเอ้ย เพื่อนน่ะ นาน ขบวนฟ้อนแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องโอ้พุ่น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  ทางพุ่น มีอันแจกอีหยังกันเนาะทางพุ่นเนาะพุ่นว่านเพื่อๆอยู่กับพี่น้อง โอ้พี่น้องสะอ่อนพี่น้องเฮาม่วนเนาะ สะอ่อนเพิ่นม่วนครับพี่น้อง โอ้แห่พระเวทพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เขาเจ้าจองเอาหยังพุ่นน่ะ มิติใหม่เห็นว่ามิติใหม่แห่งการจองศาสตร์นี่เห็นว่าปิดรูปมาใจพร้อมเลยแน่นอนอีดีวะ เออครับพี่น้องเพิ่งสะอ่อนพี่น้องเฮา เพิ่นพากันม่วนครับพี่น้อง <laughs> วิดีโอครับถ่ายวิดีโอ พี่น้องบ้านเฮาม่วนครับ เบิ่งครับพี่น้อง พระเจ้าแห่พระเวทเข้ามาในวัดครับ โอ้คุณแม่คุณแม่นี่ว่าแม่ผู้ใหญ่บ่นี่เนาะ <laughs> โอ้ยเห็นแต่อันเอาสารมาจองไว้จะดอกแม่ <laughs> เห็นแต่ในรูปจะดอกว่าคือจริงก็คือ <laughs> เออแม่ผู้ใหญ่มาแล้วพี่น้อง แม่ผู้ใหญ่เอาสารมาจองไว้แล้วนี่เด้ตัวจริงเพิ่นตัวจริงแม่ผู้ใหญ่นี่ บรรยากาศการแห่พระเวทครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นฟ้อนทีมฟ้อนเพิ่น ครับพี่น้อง เพิ่นก็กำลังฟ้อนครับพี่น้องกำลังม่วน พี่น้องอำเภอโพธิ์ตากครับจังหวัดหนองคายครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นฟ้อน ทางพี่เป็นรถดนตรีเพิ่นครับพี่น้อง ทีมฟ้อนครับพี่น้องเนี่ย เป็นทีมฟ้อน โอ้ นางรำก็มีแต่ผู้งามๆครับพี่น้องเอ้ย ผู้สาวก็หลายได้บ้านนี่มีแต่ผู้งามๆ เอาบรรยากาศบุญผะเหวดมาให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง สะออนพี่น้องเฮาม่วนครับพี่น้อง บ้านนี้บ้านใหญ่ได้เบิ่งทรงลักษณะนี่พี่น้องบ้านใหญ่ ครับพี่น้อง เบิ่งขบวนฟ้อนครับพี่น้อง บุญผะเหวดครับ เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง ผู้สาวก็หลายหลายมีแต่ผู้งามๆ พู้น อ้าวฟ้อน เฮ้ย เป็นบรรยากาศบุญผะเหวดนะครับพี่น้อง เพิ่นแห่ผะเหวดเข้ามาฮอดในวัดแล้วเพิ่นก็พากันฟ้อน ผู้สาวก็มีแต่ แต่พวกงามๆฟ้อนอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ครับเป็นบรรยากาศภายในวัดครับพี่น้องเก็บมาฝากพี่น้องครับ พี่น้องบ้านเฮาหลายผู้หลายคนไปเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอาจสิได้บ่ได้พ้อบรรยากาศแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับพี่น้องอาจสิเฮ็ดให้พี่น้องเฮาคิดฮอดบ้านนะครับได้เบิ่งแล้วก็สิคิดฮอดบ้าน เป็นบรรยากาศ ม่วนๆของ บ้านทีมงาน บ้านอิหยังบุนี่ผมก็จำชื่อบ้านบ่ได้ เป็นบรรยากาศของกลิ่นไอความเป็นอีสานครับพี่น้อง ได้เบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนกันแล้วกันครับพี่น้อง เอาบรรยากาศพี่น้องมาเอามันมาฝากพี่น้องพอหอมปากหอมคอครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องเลยเด้อครับพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ